ว่ามาสิคะ ว่าเรามานั่งตรงนี้กันได้ยังไง ความตั้งใจแรกก็คือดิฉันต้องการมาแมคโครที่ใหญ่ เพื่อที่จะมาเดินสบายๆแล้วก็มาเดินดูขนมปังที่แมคโครประดิษฐ์มนูธรรมนะคะเพราะว่าเขามีเบเกอรี่ทำสด แต่ว่า คุณผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงหน้าเนี่ยค่ะพอดีทางเข้ามันต้องเดินผ่านร้านไก่ทอดร้านหนึ่ง แล้วคุณผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ สะดุดตา กับโปรโมชั่นที่เกิดขึ้นนะคะวันนี้599 บาทกับการได้กินไก่ทอด6รสชาติ อันนี้ไม่ถ่ายหน้าดิฉันเลยนะคะให้เห็นตัวการของสิ่งนี้ อ่ะ แล้วโปรโมชั่นนี้เขาก็บอกว่าเป็นโปรโมชั่นที่ เป็นขนาดสำหรับ4ท่าน เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่า เราที่มีกันอยู่2คน สามารถผ่านสิ่งนี้ก็ไปได้แบบยังไงหรือว่าต้องห่อกลับบ้านเอาเป็นว่ามันทำให้รู้ว่าอ๋อพี่โอมแพ้ Choongman นะคะวันนี้เราอยู่ที่ Choongman จ้า ข้าวจ้า มีหมูสามชั้นด้วยจ้า นึกถึงแกงส้มหมูสามชั้นเลย ไม่ใช่สไตล์อินเดีย
A few moments later.
ทุกคนคงเห็นผลประกอบการไปแล้วว่าสำหรับ4ท่านก็ไม่ได้ทำให้เรา นั้นจะพิชิตมันไม่ได้ เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีครับ ได้รู้ว่า
รีวิวหน่อย
ครบทุกรสที่มีแล้วล่ะมั้ง
โอเคเดี๋ยวให้พี่โอมไปถ่ายให้นะคะว่าที่ป้ายนะว่ามีรสอะไรบ้าง
แต่ก็
วันนี้ชอบรสอะไรที่สุด
กลายเป็นว่า ไก่ทอดที่ไม่ต้องเปื้อนซอสอะไรเลย โดดมาชนะทุกคน
ก็คือยอมรับเลยว่า Choongman จริงๆแล้วก็ทำไก่ทอดได้ดี
อืม
จริงๆเฟรนช์ฟรายก็ดีค่ะไม่น่าเชื่อมันจะมีเครื่องเทศ feel แบบกลิ่นประมาณพวกอินเดียไม่รู้เรียกว่าอะไร แต่ว่าทำให้แบบมันไม่เลี่ยนอ่ะ แล้วก็วันนี้ขอเป็นการส่วนตัวยกให้ สิ่งเนี้ยแกงกิมจิใส่หมูสามชั้นแล้วก็เต้าหู้อ่ะ โอ้เพิ่งรู้สึกว่าเจอแกงกิมจิที่ชอบอ่ะมันไม่ติดหวานเลยแล้วมันก็แบบ มันทำให้ตัดเลี่ยนหรือแบบได้จริงๆอ่ะมันไม่เลี่ยนอ่ะบอกไม่ถูก
ก็จบแบบนี้ก็ต้องพิจารณาตัวเองนะครับว่า พอชั่นสำหรับ4คนกิน2คนแบบสบายๆนี่ก็ น่าจะต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะฮะต่อไปจากนี้ก็ต้องอาจจะต้องเพลาๆลงบ้าง
จริงๆแล้วมันอาจจะต้องพิจารณาตัวเองตั้งแต่นานแล้วเพราะว่าดูทรงจากตอนนี้เราก็คือแบบอายุน้อยจะ100 โลสุดๆอายุก็ไม่น้อยด้วย แต่ว่าวันนี้ก็คือ Choongman ทำได้ดีเสมอมาตลอดไปใครที่ผ่าน Choongman สาขาไหนก็ตามนะคะ แล้วเจอโปรโมชั่นนี้นะคะ59599มีไก่ครบทุกรสแล้วก็มีแถมแกงกิมจิอันนี้ก็คือเข้าไปกินได้เลยค่ะคุ้มค่าแน่นอนเขาไม่ได้สปอนนะจ๊ะเขาไม่ได้จ่ายนะจ๊ะแต่ถ้าวันหนึ่งเขาจะจ่ายก็คือไม่ได้ติดนะจ๊ะยินดีมากนะคะ คู่หูนักกินนะคะ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศรอบๆนะคะจากคุณโอมหมูที่อิ่มแล้วเอ๊ะอิ่มหรือยังก็ไม่รู้นะคะ ว่าวันนี้เรามากินที่สาขาแมคโครประดิษฐ์มนูธรรม แล้วก็ไก่มันมีรสอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรียกชื่อไม่ถูกค่ะ อ๋อเฉพาะสาขานี้เท่านั้นพี่ เฉพาะสาขาประดิษฐ์มนูธรรมเท่านั้น
อืม